คุณณนิชาพรเห็นบอกมีปัญหาเรื่องของริดสีดวง
ใช่ค่ะ
นะครับมีมีผมย้อนถามไปนิดหนึ่งพฤติกรรมของการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นยังไงฮะ
อ๋อ เป็นคนที่ไม่ทานไม่ทานผักทานน้ำ
ไม่ทานผัก
ไม่ทานเลย
ผลไม้
ผลไม้ก็ <laughs> ทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห อ่าฮะ ตลอดเลยตั้งแต่เด็ก
อ๋อคือไม่ทานผักทานน้ำนี่ตลอดเลยตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
ทานน้ำน้อยด้วย
น้อยด้วยค่ะ ท้องผูกเป็นประจำ
ครับ
ค่ะตั้งแต่เด็กๆมาเลยอะค่ะ
อือหือ
ท้องผูกก็แบบก็ไม่รู้อะค่ะก็คิดว่า ทั่วไปปกติทั่วไปอ่าท้องผูกก็ อ่าเป็นทีนึงก็แบบเหมือนไปอ่า ใช้ยาระบาย
เสร็จแล้วมาเริ่มรู้สึกว่ามันรุนแรง
รุนแรงนี่คือตอนนั้นเข้ากรุงเทพเมื่อปีสามสาม
ครับ
จริงๆมันเป็นมามากแล้วล่ะเป็นมากแล้วก็
อืม
รู้สึกว่ามัน มันมีติ่งแบบโทษนะคะ เต็ม เต็ม <laughs> ช่องทวารนะคะ
อ่าอ่าฮะเป็นติ่งเนื้อออกมา
อ่า จนแล้วก็อักเสบมากอักเสบจนทนไม่ไหว
ครับ
นั่งอะไรนี่ก็ไม่ได้เลยอ่ะก็เลยไปกันใหญ่บางทีสองวันสามวันไม่ถ่าย
อ่า แต่พอจะถ่ายทีก็ทรมาน
บางทีไปอาทิตย์ ทรมานมาก
ถามนิดนึงได้ไหมฮะเข้าห้องน้ำทีนาน
นานมากอะค่ะ
กี่นาที
อ๋อสิบห้ายี่สิบนาทีอะไรประมาณนั้นนะคะ
โอ้โหมันไม่ได้
ต้องมีหนังสือเล่มหนึ่งอะค่ะ
มันไม่ได้น่าอยู่นานขนาดนั้นเลยนะห้องน้ำ
ไม่น่าอยู่นานไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ <laughs> ก็
อ่าฮะเสร็จแล้วไปหาหมอไหมครับ
ก็พอเข้ากรุงเทพได้สองปีแล้วก็ไปหาคุณหมอคือไม่ไหวแล้วอะ
ครับ ครับ
คือในชีวิตประจำวันนี่อยู่ลำบากแล้วก็ไปหาคุณหมอ
อืมอืม
คุณหมอก็สั่งผ่าตัดทันทีเขาบอกระยะคุณเนี่ยมันระยะสามแก่ๆจะระยะที่สี่แล้ว คือมันเป็นแบบ
สุกงอมเต็มที่
สุกงอมเต็มที่
พร้อมจะเด็ดได้แล้ว
พร้อมจะเด็ดได้เลยค่ะ
อือฮะ
ก็สั่งผ่าเลยค่ะครั้งแรก
ผ่าตัดเลย
ใช่ปีสามห้าหลังผ่าตัดก็ดีขึ้นนะคะแต่คุณหมอพูดจำเลยคุณหมอพูดว่าคุณอย่าคิดนะคะอย่าเข้าใจผิดนะว่าคุณผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
คุณจะไม่เป็นอีกถ้าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่คือพฤติกรรมการทานอาหารแบบนี้การ
ก็คือยัง
ไม่ทานอ่าใช
บริโภคไม่ทาน่เนื้อเอ่อไม่ทานผักผลไม้อ่าฮะไม่มีอาหารที่มีกากใย
จำ ใช่ ใช่ค่ะ
ดื่มน้ำน้อยก็จะกลับมาอีก
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมันกลับมาอีกจริง
กลับจริงๆค่ะก็จนแบบผ่าได้ก็อยู่ได้เป็นสิบปีนะคะครั้งแรก
ๆครับครับ
อ่าจนสักปี สี่หกสี่เจ็ดเริ่มมาอีกแล้วค่ะเริ่มมาอีกแล้ว
อืม
คราวนี้แบบมันรุนแรงอ่ะมันมัน คือมันทนไม่ไหวอ่ะ
คือแสดงว่าพฤติกรรมก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยน
คือก็ปรับก็ปรับบ้างนะคะแต่ว่าเหมือนเหมือนมัน
เอ้ยอย่าหลอกกันนะ
<laughs> ไม่บางทีมันก็เผลอไปอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่า
<laughs> อ่าฮะ
มันเผลอไปบ้างอะค่ะมันก็ทำให้เราเป็นอย่างนั้นมันก็เราก็คิดเหมือนเดิมอีกว่าพอพอพอท้องผูกเนี่ยไม่ไม่ก็อั้นไว้อีก
ก็ ก็อั้นไว้
อ่าก็กลัวคือความกลัวที่จะเข้าห้องน้ำ
พอถึงเวลาจะถ่ายก็ใช้ยาระบาย
ใช่
อ่าก็แสดงว่าไม่ได้เปลี่ยน
ค่ะ เปลี่ยนเล็กน้อยค่ะ
เออเปลี่ยนเล็กน้อยอ่ะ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 เสร็จแล้วยังไงฮะมันกลับมาเริ่มมีอาการปวดอีก
ค่ะ อ่าเริ่มมีอาการก็อย่างเงี้ยก็เริ่มมีมีอีกอะค่ะขึ้นมาอีก
ครับ
ก็จะเต็มตรงนั้นอีกแล้วก็เหมือนเดิม
ก็คือเหมือนเหมือนอาการเดิมเลยเหมือนที่คุณหมอเตือนไว้เลย
เหมือนเดิมเหมือนอาการเดิมนั่นแหละค่ะ เหมือนเลยค่ะ
อ้าวเสร็จละทำไง
ก็บอก ค่ะก็
ผ่าอีก
ผ่าอีกค่ะไปผ่าอีกโรงพยาบาลหนึ่งหนีโรงพยาบาลนั้นอายละกลัวเขามีประวัติเราไงฮะ
อายหมอ อ่าฮะ
ก็ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลมีชื่อเสียงทั้งคู่นะคะ
อืมอืม
ก็ผ่าอีกค่ะไปพบหมอเนี่ยหมอก็ไม่ได้บอกว่าไปทานยาก่อนนะไปผ่าของคุณก็ต้องผ่าอีก
ก็ผ่าครั้งที่สอง ครับแล้วมันมาเกี่ยวข้องกับบิมได้ยังไง
อ๋อมาเกี่ยว มาเกี่ยวยังไงใช่ไหมคืออาการก็เริ่มสาหัสหลังจากตรงนั้นแล้วนะคะตั้งแต่ปีสี่เก้านะครั้งที่สองผ่าตัดปีสี่เก้า
ค่ะค่ะ
อ่าก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็มาจนปลายปีห้าห้ากะวางแผนอีกแล้วค่ะเต็มอีกแล้วค่ะคิดวางแผนไว้แล้วค่ะว่าผ่าตัดอีกแน่นอนปีห้าห้าวางแผนไว้แล้ว
มาอีก โอ้โห อืมอืม
คราวนี้ก็มา เจอน้องสาวก็ไม่คิดถึงเรื่องริดสีดวงนะคะคือเผอิญมีปัญหาเรื่องหน้าน่าจะเป็นกลกเป็นกระอะไรอย่างเงี้ยสนใจเรื่องความสวยงามคราวนี้น้องแนะนำตรงนี้ไปแนะนำครั้งแรกๆเมื่อปลายปีเนี่ยก็ไม่ใส่ใจเท่าไหร่
ครับ
ไม่ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะไม่ทานหรอก
เออ อ่าฮะ
ไม่ทานแล้วอยู่ๆมาแบบ สักหน่อยเขาก็ตื้อว่าไม่ทานล่ะ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างนู้นอย่างนี้เราก็เริ่มอ่ะเริ่มทานเม็ดหนึ่งบ้างเช้าเม็ดเย็นเม็ดบางทีก็ทานเว้นบ้างอะไรไม่ใส่ใจอะไรเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผลสักสักแน่ชัดตอนแรกๆอ่ะแล้วมาตอนสักอยู่ไปสัก
อืม
ปลายปีเราก็เริ่มมาลองทานหน่อย
อืม
ลองทานลองทานดูซิเช้าเม็ดเย็นเม็ดเนี่ยมันจะเป็นยังไงกลายเป็นว่าสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์หลังจากเราจริงจังคือทานทุกวันเนี่ย
ครับ
มันก็เริ่มมันไม่ได้อุปทานทีแรกก็คิดว่าเป็นตัวเองอุปทานก็คือว่า มันเริ่ม ความอักเสบอะปวดแสบปวดร้อนมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยคือเราเป็นอย่างนี้ทุกวันเราจะรู้ดีว่ามันทรมานขนาดไหนมันจะลดความอักเสบปวดแสบปวดร้อนแล้วก็มันเริ่มเล็กลงเล็กลงทีแรกก็อืมมันจะใช่ก็
อืมอืม นี่นี่คือตั้งใจทานเพื่อที่จะไปบรรเทาอาการของริดสีดวง
เริ่มแล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้ห่วงเรื่องฝ้าเฟอร์กระ
ไม่เอาแล้วฝ้าหยุดแล้วค่ะตอนนี้ก็เลยจะมาทางนี้ก่อน
เอ่อ เอามาสนใจทางด้านนี้แทน
มาสนใจด้านนี้ค่ะก็ทานไปทานไปแล้วก็ไปหยุดอยู่พักไม่ได้ทานแบบที่เขาบอกก็คือเขาให้บอกให้ต้องทานสอง
เช้าสอง
เช้าสองเย็นสองก่อนนอนสองอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ทานแบบนั้นคราวนี้ระยะหลังเนี่ยตอนนั้นไปสักเดือน
ก่อนนอนสองเออ
สักเดือนมีนาต้นเดือนเนี่ยไปสัมมนาต่างจังหวัดสามวัน ไม่ถ่ายเลยตลอดสามวันที่ผ่านมากลับมาบ้านเนี่ยโอ้โห หน้าเขียวหน้าเหลืองเลยอะ
อืม
ก็แบบว่าโอ้โห
โอ้โหคุณอยู่ไปได้ยังไงเนี่ย
มันแบบ
คุณเหมือนเอาถังขยะทิ้งเอาไว้อยู่ในบ้านสามสี่วันเนี่ยนะ
<laughs> มันไม่ถ่ายเขาก็ไม่รู้จะยังไงก็แบบ
เออ
นั่นแหละ
มีกรรมนะเนี่ย
มีกรรมค่ะมีกรรม ก็ หลังจากนั้นก็พออ่าคือคิดว่าเออเนาะไม่มีอะไรจะต้องเสียมันทรมานเนี่ยฮะก็เหลือบไปเห็นไอ้กล่องสีเขียวเนี่ยเอาสักหน่อยวะ
ก็เลยเอามากิน
ฮะเอาสักหน่อยก็เริ่มกินจริงจังเลยคราวนี้ลองซิว่ามันจะใช่ไหมอะไรประมาณเป็นคนจะเชื่อเรื่องนี้ยาก
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
คือใครจะมาแนะนำเรื่องแบบขายของอะไรแบบนี้ไม่ชอบแม้กระทั่งน้องตัวเองขายอยู่ก็
อ่าอ่า ก็ไม่เชื่อ
แบบไม่เชื่อไม่ค่อยศรัทธาคราวนี้พอเริ่มทานจริงจังเนี่ยจริงๆค่ะสักอาทิตย์หนึ่งนี่มันแห้งไปเลยอะ
ครับอืม
เดิมนี่ต้องใส่ลืมลืมบอกนะคะว่า
อืม
ต้องใส่แผ่นอนามัยเนี่ยเปลี่ยนวันละสามสิบเพราะมันมีน้ำน้ำเลือด
คือไม่ได้มีประจำเดือนแต่จะต้องใส่ใส่ผ้าอนามัยเพื่อที่จะกันไอ
ไม่ใช่ประจำเดือนก็ต่างหากอีก ใช่ แผ่นอนามัยค่ะไม่ใช่ผ้าอนามัยต้องใส่ตลอดเวลาแล้วก็ต้องพกสำลีอนามัยไว้ทำความสะอาดเพราะว่ามัน
เอ่อ ทำความสะอาด
อ่าเนาะมันสิ่งสกปรกอะเนาะตรงจุดนี้เนาะตลอดเวลา
อ่าอ่าอ่าฮะ
สักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์กว่าๆนี่เริ่มแห้งแต่ก็ยังใส่อยู่นะคะพอใช้ไปเรื่อยๆจนถึงสองอาทิตย์แผ่นอนามัยไม่ต้องใช้แล้วว่ามันไม่มีซึมมีซึมก็นิดๆหน่อยๆอะค่ะ
คือเหมือนเหมือนว่าจะดีขึ้น
มัน ใช่มันแห้งไปเลยอะมันแห้งตรงน้ำน้ำเลือดนั่นน่ะมันไม่มีแล้วก็ฝ่อหัวก็ฝ่อลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
อ่าฮะ อันนี้คือก่อนที่จะไปผ่า
ไม่ยังไม่ผ่าครั้งที่สามไม่ผ่าไงวางแผนว่าจะผ่า
อ่า แต่
แต่มาทานตรงนี้ซะก่อนใช่วางแผนไว้เรียบร้อยบอกสามีบอกใครเรียบร้อยว่าฉันผ่าแน่งานนี้
มาทานกาซิเนีย ซึ่งอาการมันคล้ายเดิมสองครั้งแรกเลย
เหมือนสองครั้งแรกนะแต่ว่าอาการมันจะหนักกว่าตรงที่ว่ามันมันมีเลือดน้ำเลือด
อ่ามีเลือดมีน้ำเหลืองร่วมมาด้วยนะฮะใช้ยาตัวอื่นด้วยไหม
เดิมนี่มันไม่มีไงฮะ ใช่ ไม่ได้ใช้ก่อนหน้านี้จะใช้มียาเหน็บ
ยาเหน็บ
ยาเหน็บแล้วก็ยาแก้อักเสบของทางโรงพยาบาลก็จะมีเวลาสำหรับโรคนี้โดยเฉพาะอะค่ะมันจะมีเม็ดสีแดงๆปวดแสบปวดร้อนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มีแล้ว
อืม อืม
ไม่มีอ่ะมีก็คือน้อยที่สุดตอนที่ว่าเราถ้าเราจะถ่ายแบบมันมันมันโทษนะถ่ายถ้ามัน ค่อนข้างจะแข็งอ่ะมันก็จะมีมานิดนึงอาการ
อ่า
นะคะมันจะมีช่วงนั้นอย่างเดียวนอกนั้น
แล้วแล้วถ่ายดีขึ้นด้วยไหม
ถ่ายดีขึ้นค่ะ
เหมือนกับไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
ค่ะถ่ายปกติเลย
อ่าอ่าฮะ
ถ่ายไม่ได้แบบ ไม่ไม่ผูกท้องไม่ผูก
ท้องไม่ผูก
ค่ะท้องไม่ผูกแล้วหรืออาจจะเป็นเพราะเราช่วงหลังๆพอเห็นอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มรู้สึกตัวแล้วด้วยแล้วก็ทานน้ำทานอะไรมากขึ้น
อ่าฮะ เยอะขึ้นก็คือปรับพ่ฤติกรรมควบคู่ไปด้วย
ใช ปรับพฤติกรรมเพราะว่ารู้สึกแบบมันมันทรมานนะคะ
ทรมานอ่าฮะเสร็จแล้วเมื่อไหร่เห็นผลเลยว่าแน่นอนละชัดเจน
ค่ะ ชัดเจนก็สักประมาณเดือนกว่าๆค่ะก็คือมัน ติ่งนี่ที่บอกว่าเซนเซนครึ่งเนี่ยเซนครึ่งเนี่ยมันเหลือประมาณสักแค่เนี้ย
อ่า เหมือนปลายนิ้วเลย
มันมันไม่ได้หายไปเลยแต่ว่าไอ้ตัวอื่นเนี่ยมันหดเข้าไปหมด ไอ้ตัวที่ไม่ใช่ติ่ง
อ๋อ อ่าฮะ
ไม่ใช่เส้นเลือดแดงๆนะคะมันหายเข้าไปหมดเลยอะค่ะ
อ่าฮะ แล้วน้ำเหลือง
แต่ข้างในเราไม่ทราบน้ำเหลืองมันมันแห้งลงสิคะมันแห้ง
ไม่ไหลเลย
ไม่ไหล
ก็ไม่ไหลออกมาด้วยอ้าวงั้นต้องถามอาจารย์พิเชษฐ์แล้วฮะ
ไม่ไหล
ว่าเคยเป็นหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นอะไรนะฮะ
ว่าเคยเป็นหรือเปล่า
ว่าบ้างว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าอาจารย์ก็จะตอบผมว่าไม่เคยเป็นมาก่อน
ครับ โอเคครับ ก็ประการแรกทีเดียวยินดี รู้สึกว่าฟังดูกรณีเนี้ยเป็นเป็นอาการที่ทรมานที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมานะเกี่ยวกับ
ทรมานนะฮะ ครับ
ที่ที่อาการอย่างเงี้ยนะครับ แคปซูลของเรา เราได้มีการทดสอบให้คนใช้ วันละสี่เม็ด
อือหือ
เช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ด
ครับ
แล้วก็เป็นเวลาสิบห้าวัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู
อืม
เพื่อจะดูว่าแคปซูลของเราไปทำอะไรกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
เพราะสิ่งที่เราตลอดเวลาที่ผ่านมาเราพูดถึงการดูแลสุขภาพโดยการปรับระดับภูมิคุ้มกัน
อือหือ
ให้สมดุลนะครับ
ครับ
อาการต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกาย ถ้ามันผิดปกติมันก็เกิดความจากความไม่สมดุลของร่างกายนั่นเอง
ไม่สมดุล ครับ
อย่างกรณีกรณีเนี้ยเราก็เชื่อว่าเป็นความไม่สมดุลของร่างกาย ซึ่งทำให้เกิดการอักเสบนะครับ
อืม
สิ่งที่ทำให้เกิดการอักเสบได้ก็คือตัวอาการที่มีเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง นะครับ เพราะวันนี้ผมผมมีภาพนะฮะถ้าจะดูทางที่จอเนี่ยนะครับ ในในภาพเนี่ยจะเห็นเม็ดเลือดขาวอยู่สี่ตัว
ครับ
ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ Treg นะครับ ในเชิงภูมิภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่าไอ้ตัว ที เอช สอง นี่แหละ เวลาที่มันมีสูงมันจะก่อให้เกิดอาการอักเสบ
อืม
หรือเวลามีการอักเสบก็เกิดขึ้นจากมี ที เอช สอง สูง
สูงอ่าฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการลดอาการอักเสบก็คือต้องลด ที เอชสองหรือไปกด
ทีเอสสองลง
ที เอช สอง ให้มีการแสดงน้อยลงนะครับ
ครับ
วิธีการก็อาจจะโดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไปลด ที เอช สอง โดยตรง
อืม
หรืออาจจะไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไปเพิ่มเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งคือตัวแรกนะครับ ที เอช หนึ่ง เนี่ยถ้ามันเพิ่ม ที เอช หนึ่ง ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่า ที เอช หนึ่ง เนี่ยมันจะไปกด ที เอช สอง ให้มันลดลง
ครับ
นะครับ แล้วขณะเดียวกันถ้าเราไปเพิ่ม T regulator ด้วยนะฮะตัวนี้เป็นตัวควบคุม
อืม
จะไม่ให้อะไรมันมีมากเกินไป
ครับ
ไอ้ตัวนี้ T regulator ก็จะไปควบคุม ที เอช สอง ซึ่งมันมีมากเกินไปจนให้เกิดอาการเกิดอาการอักเสบเนี่ยมันลดลงสู่ภาวะปกตินะครับ
อืม ครับ
ในแคปซูลของเราเราจะพบว่ามันมีการสร้าง ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้นนะฮะประมาณ สอง เท่าในวันที่ สิบห้า
ครับ
จากการกิน สี่ แคปซูลต่อวัน
อือฮึ
ในขณะเดียวกันก็ไปเพิ่ม T regulator อีกประมาณ สอง เท่าเช่นกัน
อืม
แล้วทั้งสองตัวเนี่ยมันก็ไปลด
ทีเอสสอง
อาการของ ที เอช สองนะครับ
ครับ
คือไปกด การแสดงออกของ ที เอช สอง เมื่อเป็นเช่นนี้อาการอักเสบซึ่งเกิดขึ้นจาก ที เอช สอง มากเกินไปก็ลดลง
ครับ
นะครับ ลดลงก็คืออาการจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆ
อืม
ครับ
แสดงว่าอาการของคุณณนิชานี่ก็คือเป็นอาการอักเสบ
อักเสบค่ะ
ของของลำไส้ถูกไหมครับอาจารย์ของบริเวณที่เราจะเรียกว่าอะไรฮะริดสีดวง
ครับ
เส้นเลือดเส้นเลือดแล้ว
คือจริงๆแล้ว มันเกิดการเสียดสี
อืม
เกิดการระคายเคือง แล้วมันก็จะทำให้ เอ่อมันจะมีหูรูดอะไรบริเวณนั้นอ่ะใกล้ๆบริเวณหูรูดนั่นนะมันหย่อนแล้วก็ทำให้หลอดเลือดดำเนี่ยโป่งออก
ครับ อืม
นะฮะพอหลอดเลือดดำโป่งออกมันก็เลยกลายเป็นก้อนขึ้นมา
ครับ
นะฮะ
อืมถ้าวิธีการรักษาก็คืออย่างที่บอก ก็คือการไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง เพื่อที่จะไปกด ที เอช สอง
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็เป็นวิธีการที่เพิ่มภูมิคุ้มกันให้มากขึ้นอย่างธรรมชาติที่สุด
ครับ
อย่างธรรมชาติที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับก็คือให้ร่างกายปรับเองนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ T regulator ก็เหมือนกันเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ไปปรับเอง
ครับ อืม
พูดง่ายๆเราไปคุยกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
เม็ดเลือดขาวจ๋า ทำให้เป็นปกติหน่อยได้ไหมอ่าครับ
อา อ่าคุยกันแบบละมุนละม่อม
ง่ายๆครับ ใช่ครับใช่ครับ
อะฮะสุดท้ายแล้วตอนนี้พฤติกรรมเปลี่ยนแล้วดีขึ้นไหมครับ
เปลี่ยนแล้วดีขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะพฤติกรรม
อะฮะ
อาการก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเป็นลำดับแล้วก็ไม่ไม่หยุดทานนะคะยังทานเรื่อยๆเพราะมันไม่จะรอให้ว่าวันหนึ่งวันใดที่มันหายไม่ต้องไปสัมผัสแล้วเห็นมันอย่างเงี้ย
ครับ อืม
รู้สึกรอรอวันนั้นอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
อาต้องใช้เวลานิดหนึ่ง นะครับแต่ไม่ต้องผ่าตัดแล้ว
ไม่ต้องผ่าตัดแน่นอนค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะแสดงความยินดีด้วยครับ